ดูคลิปต้องเอ่ยใจเย็นนะครับ วันนี้เขาทำงานกันนะครับ ช่างตีก็มาช่วยก็ทำงานนะครับ ก็ไปดูบางคลิปด้วยนะครับ ช่องช่างตีหลักหกครับ ช่างตีหลักหก Channel นะครับ วันนี้พามันดูต้มเอ่ยใจเย็นครับทำงานเอ้ย นี่ก็วันนี้ <laughs> ฮะ ทำคลิปอยู่นั่นน่ะ ก็เอาลง YouTube นี่ครับต้องเอ่ยใจเย็นครับ เสริมหน้าครับ น้ำไม่อาบ2 วันแล้วครับ ก็มีชื่อว่าต้องเอ่ยใจเย็นต้องหมอผีนะครับ ส่วนนี้พี่เนตรครับพี่เนตรหลักแปดครับ พี่เนตรน้ำไม่อาบครับ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งทีมงานพี่ทีมครับ มาทำอะไรครับ ลูกแหลกอยู่ไหนอ่ะ นี่ครับ อ้าวมันไม่มีมือถืออ่ะ ฮะ รับกล้องอ่ะนะ นี่ครับ ก็ ทำหลายวันแล้วเนาะ ตรงนี้ช่างตีก็ไม่ได้มาเนาะไม่ได้ทำไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้อะไรเลยทำงานครับ ช่วยกันทำงานครับพี่น้องครับ มาเจอกับช่างตีชาติเลิศทรัพย์นะครับ <laughs> นี่พูดจาดีหน่อยนะก็อัดคลิปลง YouTube ฮะ อะไร อันนี้บอกอะไรวะ บอกอะไรวะ อ้าว <laughs> ตั้งไปเย็น โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับกับ ช่องช่างตีหลักหก Channel แนว ว นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้มีข่าวดีจะบอกนะครับ ทุกคนที่เข้ามาช่องช่างตี๋หลักหกนี่ก็มีโบนัสราคาเป็น300,000เลยนะครับ นี่ครับอยู่นี่ถือข้างบนครับถืออยู่ครับ ครับ ฮะ อะไร อะไรนะ <laughs> โอเคนะครับ แล้วเราจะได้ทางได้ยังไงครับเดี๋ยวเราขอตัว ลงไปข้างล่างก่อนนะครับ หลักหก Channel นะครับ วันนี้ก็พามาดูต้องเอ่ยใจเย็นครับ คนงานใหม่ของช่างตี๋หลักหกครับ วันนี้ก็สัญญากับช่างตี๋ครับว่าจะกลับบ้านช่างตี๋ครับจริงไหม <laughs> พี่ก้าง คิดถึงหนูไหม ฮะ ฮะ แล้วเรียกว่าอะไรอ่ะ นี่ครับวันนี้ก็กำลังเอาเครนกำลังออกไปนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องเอ่ยใจเย็นก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวไปคันนี้นะครับใช่ไหม ครับ <laughs> ไปคันนี้ครับส่วนคันนู้นก็ผมไปเองครับ แต่ไม่น่าเป็นไรเวลาแถวนั้นสัญญาณไม่ค่อยดีทำคลิปไปแล้วกันนะครับ ก็ วันนี้ก็เจอกับอาต้อมครับแล้วก็ช่างตี๋ครับนี่ช่างตี๋หลักหกครับอยู่ตรงนี้นะครับนี่ช่างตี๋หลักหก หลักหกครับ หลักหกครับ นี่ครับพ่อยังติดอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็เดินกำลังเดินกำลังเดินใช่ กำลังเดินครับกำลังเดินครับ อันนี้ก็ตั้มครับ มีของ ก็ทำงานได้ขึ้นเสาได้อ่ะวันนี้เดี๋ยวเราไปขึ้นเสาโชว์ เสานี้ไม่ได้ขึ้นเสาเล็กเสานั้นน่ะ เสาที่ทำงานที่เราไปแล้วก็ไปขึ้นโชว์ให้ดูเลยนะ เดี๋ยวเราก่อนไม่รู้ว่าที่นู่นสัญญาณมีสัญญาณไหม สัญญาณบอดเลย ทำคลิปได้ไหม แล้วลง YouTube ได้ไหม ลงได้วันไหน นี่ครับ เรียบร้อยเห็นรูปแน่ <laughs> นี่รถเกียร์เลสครับคันใหม่ครับลืมรีวิวครับ คันใหม่คันนี้สวยดีครับ เปื้อนไว้นิดนึงครับก็ไม่เคยทำความสะอาดเลยครับ เสาอากาศนี่จะยกขึ้นได้ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวรอเดินทางก่อนครับโอเคครับ ขับรถเยอะมากเลยครับเสียทีมขับรถแบบไม่ปล่อยคันเร่งเลยอะ <laughs> วันนี้พี่ มา เล่นยังไง แล้วเราขึ้นต่อ นี่เราขึ้นต่อนะ ได้ ขึ้นต่อนะ ต่อเนี่ย ต่อขึ้นต่อไม่ใส่นะ